นี่จะไปไหน
อันนี้จะไปกินพิซซ่าหิวข้าว
จาก Hauptbahnhof เนาะ
พิซซ่า พอบรรทอบไปกินพิซซ่าที่
เออ
Potsdamer Platz นะคะ
เออ
ไปพาไปกินพิซซ่าฮัทกันค่ะ
เออ
ต่อรถเมล์
อร่อยไหมพิซซ่าร้านนี้
อร่อยพิซ
มันเป็นของ
ซ่าฮัทขึ้นชื่อพี่มันกรอบอร่อยดี นี่ของอเมริกาขึ้นชื่อเท่าน้องคนนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วมันมีน้อยลง อิตาลีไม่ใช่ของอเมริกา ใช่มีเนื้อนุ่มบางบางหนานุ่ม ลุงไม่เคยมาถึงเหมือนกันแหละ โอ้โทษโทษไป ฮะไม่เคยขึ้นจากตรงนี้มาเวลารถไม่วิ่งก็ขึ้นตรงนี้แหละ ไปลงไหนป้ายเนี่ยนะ เออใช่85ใช่ขึ้นได้เหรอ
ไปลงในนั่นก็ได้นะ มันก็มีนะ
อ๋อรถรางไปได้
มันมีอยู่แต่ว่ามันเดินไกล
เออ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 
ไกลแค่นั้นเอง
โอเค
ขึ้นเลยจะได้ลง แต่ได้อยู่คริสต์มาสใช่ค่ะได้อยู่
มันป้ายกำแพง
ดีตั้งเยอะเนี่ย
อันนี้ สถานีรถไฟใช่ไหม
ใช่สถานีรถไฟข้างบนก็เป็นรถไฟ
อ่า
อันนี้เขาไว้มาตั้งโชว์
อ่าอ่า
เป็นที่ระลึกอนุสรณ์
อ่าอ่า
เราก็บ่อย มันก็จะเป็นนั่นแหละ ไม่จัดเต็มอยู่
ไปไม่ถึง
เป็นพิซซ่าอะไร
นี่มันมาบ่อยพาไป
นี่เรามาอยู่
อ่า
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ Sony Center นะคะ ตึก Sony Center แถว Potsdamer Platz นะคะ เราจะไปกินพิซซ่ากันพิซซ่าฮัท อยู่ไหนก็ไม่รู้ต้องหาก่อน
กินกี่ถาดตอนนี้
เออ
กินกี่ถาด
<laughs> ก็เท่าที่จะท้องกินได้หมด <laughs> พิซซ่าไอติมแล้วก็กาแฟ Kuchen ด้วยจัดเต็มไม่จะมือเลี้ยง 13 กิโลเองไซส์ L ด้วย
เออเออ
ข้างนอกนั่นแหละ นั่งข้างใน จะนั่งก่อน
อันนี้ค่ะ
ข้าง
เออ
กินอันเนี้ย
นอกเหรอ
อ๋อเออเออไป
ข้างในนั่นแหละข้างนอก
ไป
ฮะ
จ้า
เรียนล้างท้องเต็มที่
หลวงพี่
อ่าเต็มที่เต็มที่
ล้างท้องที่อ่ะ
ที่น้ำของเราอยู่
เออจับพร้อมกันไอ้นี่ไม่เห็นมีฮาวายเลยอ่ะ
เราเอาไซส์ M มาเนาะสองแล้วก็แบ่งกันสองหน้า
อืม
เราแบ่งกันเนี่ยสองผักพอไหม ฮะ
โอ้ยไม่เป็นไรห่อกลับได้เขาให้ห่อ
เออ ซาลามี่
เอาสี่ชุดเลยเหรอ
นี่ไวน์ขาวนะคะแล้วก็กินเหล้าค่ะ
เกตย้อนหลังค่ะ ต้องเปิดนี่ไหม
ไวน์ขาว
อัน นี้ไวน์ขาวนะ
โอเคได้ละ ได้ละได้
ไวน์ขาวอ่ะเหล้าละ
โอเคโอเคอ่ะพอละ
ว้าว โอ้
หนมครกอร่อยนะ ต้องบอก
เออ
ก่อนอืม
ส่งจานมา
อืม
เอานี้ดีกว่าเอาจานนี้ให้หลวงพี่กันเอา
โอ้โห
เออรู้แล้ว
สลัดดีกว่าเนาะ
พิซซ่าฮัทหายากไหมในเยอรมัน
ไม่ค่อยมีเนาะค่ะมันไม่
ตอนนี้ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ค่อยมีเขาไม่
แล้ว
เออ
ค่อยกินเขาไม่ค่อยกิน
เออเออเออ
บ้านนอกเนาะไม่พอ อันนี้สลัด ไปไงดีล่ะ
ไม่เอาไม่เอาเอาเลย
นี่มีสันสลัดด้วยไง
อืมอืมไม่เอา
ชิมดูชิมดู
หลวงพี่ต้องสลัดเนี่ย
ก็เขาเอามาให้เรานั่นแหละ
อืมอันนี้อันนี้สลา
สลามีเอาเพปเปอโรนี่เพปเปอโรนี่สลามี่ค่ะก็สลามีนั่นแหละ
ฮะอะไรนี่พี่ ซาลามี่ เออ
อันนี้ฮาวาย
โอเค
ฮาวาย
อันนี้ฮาวาย
แล้วให้หลวงพี่นี่
อืมอืมอืมไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันที่นั่นหลวงพี่
ไม่ให้สลัดตรงเธอด้วยนะ
สลัดเอาไว้กินแก้เลี่ยน
โอเคโอเคโอเค
มันกินมันลอง
เอาน้ำโซเซอร์อันนี้
พอพอพอเฮ้ยระหว่าง
ให้ชิมเอาเอง
ไม่
อันนี้
ฮาวายอันนี้ฮาวาย
อ๋อฮาวาย
อ่ะ
ขอบ
สับปะรดกับชิ้นกัน
ขอบหนาเนาะ
ทั้งสองอันเลยค่ะเดียวกันเอาสองอันเทมา
ขอบชิด
ราดมาอันนั้นอันนู้นด้วยท่านชิมเอาเอง
เออ ราดด้วย
โอเค
โอเคใส่เป็ดด้วย
อืมอืมอืม
นั่นคือก็ราดไปให้หลวงพี่หลวงพี่นั่นราดไป
อ้าวฉลองใหญ่ฉลองใหญ่
ฉลองใหญ่
ราดเลยราดเลย
อืม
จัดเต็มวันนี้
จัดเต็มเออ เฮ้ยมันเท่มันเท่มันเท่ป้ายมันเท่ โอเคโอเค โอเคได้ละอ่ะได้ละโอเค เออ เออเออ เอออิ่มอยู่
หนูจะอ้วกแล้วหนูยืนก่อน ฮะ หนูพูดเรื่อง มันนี่จะไปไหนกันแล้วนี่ไปขึ้นนางฟ้าสีกระสอยเลย คือ มันจะวันนี้จะไปสีกระสอยเลยนะคะขึ้นตึกนางฟ้าสวยๆ นั่งรถ200จะไปขึ้น สีกระสอยเลยข้างบนเป็นเขาเรียกว่านางฟ้า เคยไปมาแล้วค่ะนานแล้วค่ะ อุ้ยนานมากที่มาใหม่ๆ คนเยอะมากเลยเห็นไหม
อืม
ไม่ใช่ดิโอ้ย เอาอะ มาตรงไหนวะนี่ ขึ้นข้างบนได้เห็นปะ
โอ้ใครจะกล้าขึ้นนะ
ที่ถ่ายได้เนี่ย
เออ
ขึ้นได้เนี่ยไม่คนเดินขึ้นมาเห็นคนข้างบนไหมล่ะ
เออสูงเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ไม่รู้
ที่นี่เขาเรียก Siegessäule ค่ะ อะไรนะ ถ้าภาษาบ้านเราเรียกเขาอะไรเทพีสันติภาพ เมื่อก่อนที่อะไรนะ รัสเซีย อเมริกา
ใช่
แล้วก็อีกอันนึงอะไรนะ เยอรมันเนาะ
แล้ว
เขาจะต้องมาชุมนุมกันตรงนี้ สงคราม คนที่ชนะเขามาเริ่มกันตรงเนี้ย ตัดสินกันตรงเนี้ย
สาย
ค่ะ
อะไรนะคนที่ชนะ
คนที่ชนะใครชนะประเทศที่ชนะ
ประเทศที่ชนะ เออ
เขาจะมาตรงนี้โชว์ตรงนี้
มัน
มาประชุมกันตรงนี้
จ้ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ประชุมเขาเรียกว่าอะไรนะ ก่อนที่จะเริ่มอ่ะพี่ก็คือ รวมตัวกันประกาศที่ว่า
คนเยอะนั่นน่ะ
จะทำสงครามหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เออเขาก็เลยใช้สถานที่ตรงเนี้ยค่ะเป็น
ขึ้นอ่ะ ไอ้ตุ๊มา ลองนั่งแล้วเพิ่งเหมือนกันให้มันเฝ้าของไปด้วย
แต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งของรัสเซียเหรอฝั่งนี้
มันถึงไหม
เออ ตรงนี้
ฝั่งของโซเวียตสมัยเก่า
อันนี้ของ
อันนี้ฝั่งไหน
ตะวัน
นี่อันนี้ฝั่งของอเมริกา
ตกแล้ว อันนี้ฝั่งเบอร์ลินแล้วเบอร์ลินแล้วเนี่ย
อ๋อฝั่งอเมริกา
อันนั้นฝั่งรัสเซียอยู่ตรงโน้น
โอ้สวยเนาะ
ค่ะ
เราจะพาไปขึ้นข้างบนซีกระซอยเลยค่ะ
จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นทองทั้งแท่ง
เราจะพาไปเดินชมวิวข้างบนเลยค่ะ
แต่นั้นเป็นทองไหมทำไมสีเหลือง
ตอนนี้น่าจะเป็นทองชุบอะค่ะ
ทอง ไม่ทองจริงหรอก
เฮ้ยมันเป็นปีกเนาะ
ใช่ค่ะ
เออนางฟ้า
มันเขาเรียกอะไร
เห็นไหมคนยืนเยอะเลยนะ
คนไทยเขาเรียกอะไรนะ นางฟ้า ตอนแรกหนูก็ไม่รู้หรอก อ๋อพอนั้นไปมาเทพีสันติภาพค่ะ
อ๋อเทพีสันติภาพ
ใช่ ก็คือ
เห็นไหมเห็นไหม
ถ่ายงี้ไหมถ่ายงี้ไหมเอ็นถ่ายไหม
เห็นไหมเขาทำเทพีสันติภาพ
ไป เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงมั่ง
เชิญเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไม่ต้องปิดไฟเปิดไป
ภาพตรงไหนวะ
แต่ตรงไม่ขึ้นนะ
นี่คำนี้
ค่ะ เดี๋ยวก่อนพี่จะไปยังไง
ดูทางไปไงวะ ข้ามตรงไหนวะ มันขึ้นตรงไหนวะขึ้นตรงนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
ทีนี้น่าจะไปตรงนี้ได้นะ
รถมันวิ่งเด้อ
นี่แต่เราก็รอดูรถไม่วิ่งไง
แล้วดูทางขึ้นตรงไหน
ก็นั่นแล้วเราก็เดิน
ตรงนี้ก็วิ่งได้เนอะป้าวิ่งได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้
แสดงว่าจะมีลอดใต้อุโมงค์มั้ง
ค้างไว้เลยนี่แหละ เดี๋ยวแบนเป็นเกียรติ
พี่เขาจะข้ามมา
เดี๋ยวจะเตะส่งขึ้นรถที่ไปถึงกลางคน
พวกนู้นเขาจะข้ามมา
ฮะ
เนี่ยขึ้นมาได้นะแล้วมันก็ไฟนะ
แต่ตรงนั้นมีทางข้ามหรือเปล่าล่ะ
แป๊บเดียววิ่งแป๊บเดียวรถไม่วิ่งตรงนี้มา
ไม่รู้ไปเร็ว
ย้อนกลับมาอยู่ดีแหละ ข้ามได้
เขาจะนั่นเรามาเอ้ย
นะเอาข้ามมาอยู่ไหมนะ
ไปเสี่ยงไปนู่นไปทางรถ
หนูบอกแล้วว่าหนูนั่งรออยู่ข้างล่างหนูไม่ขึ้น
ข้ามได้
ก็ต้องข้ามตรงนั้นเหรอเหมือนที่เขาข้ามเหรอ
รถมันไม่วิ่งมาทางนี้ไหนแล้วเดี๋ยวข้ามได้ตรงนั้นน่ะรถไม่วิ่งตรงนี้นะ ก็ดูที่มันไฟแล้วก็วิ่ง
ข้ามเองแบบว่าธรรมชาติ
เราไปหา
แต่ปกติมันต้องมีอุโมงค์
ที่วิ่ง
นั่นน่ะรถวิ่งอยู่นะ
ใต้
ออกมาหน่อย
ตาดูว่ารถวิ่งไหมล่ะ
เลยไปหาทางเดินไปข้างบนตรงไหนวะฟ้าก็ที่เราจะขึ้นหันไปรถจักรยาน
แหกตาดู
ไปหาทางขึ้นตรงไหนปะ
พี่เอ๋แหกตาดูซะ
เออ
ว่ารถมันวิ่งไหม
แหกตาดูซะ
งั้นไปหาทางขึ้นตรงไหน ข้ามเนี่ยวิ่งไม่วิ่งแล้ว เห็นไหมถ่ายไปตรงนั้นนะ ตรงนั้น ค่ะ พี่อิ่มแล้วจะอ้วกแล้วเนี่ย
เกรงใจแล้ว
ไปยืนถ่ายรูปกับสามคนนะ
ไม่ต้องเกรงใจพี่นะเราไป
ยืนถ่าย มาหา ฉี่ตรงไหนเรากี่บทแล้วฉี่ตรงไหนเรา เลดพาร์คนั่นน่ะ
นี่ไงขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ
โอเคโอเค
จ้าชุด
เจอกัน
ไม่ทางขึ้นหนูจะหาทางขึ้นอยู่
ไม่ขึ้นแล้วน้อง
ทางขึ้นตรงไหนเนี่ย
หาทางขึ้นตามเขาแหละมีทางขึ้นอยู่ ทางนี้แหละ
ไม่อยู่ข้างล่างมั้ง
ครับตรงไหนวะ ให้เราไม่ได้ทางขึ้นตรงไหนวะ ไม่รู้ ไม่ใช่
ไม่รู้ป่ะ กูคิดแต่มันด้านนู้นก็ไม่มีนะคิดว่าข้างล่างนะ นี่คิดว่าพี่คิดว่าข้างล่างแล้วลงไป
ขึ้นข้างบนเหรอ
นี่
ขึ้นข้างบนหลายรอบนะไม่ขึ้นตรงไหนวะ
ไม่รู้พี่จังว่าอุโมงค์เมื่อกี้
นี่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 
อ๋อนี่โอ้รูอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ทางเข้านะ
ให้ทางเข้าตรงนี้
หนึ่งนี่ทางเข้านะคะ
อันนี้ทางเข้าขึ้นไป ซีกโซเลยนะคะ
ได้
ไม่รู้
ไม่รู้ เคยขึ้นเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไป
ไปดูนับเอา
นับเอา
ใส่ค่าขึ้นด้วยเหรอ ฮะ
จ่ายค่าขึ้นด้วย
จ่ายค่าขึ้น4 ยูโร เออขึ้นไปก็ได้ปะพี่เอไปจ่าย3คน
5
ก่อนนะแล้วเปลี่ยนใหม่ อันนี้ ค่าแล้วค่าขึ้น4ออนต่อคนแต่อันนี้3สำหรับเด็กหรือแบบคนที่พิการอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คนพิการ3ยูโรนี่เด็ก4เด็กฟรี
จ่าย
ไม่เสียตังค์
พี่การไม่ใช่เหรอเรา
<laughs> เกินแล้วเรา4ออน12ยูโร
ตาย
ฮะ
เราก็ไปด้วยกันอ้าวแล้วทำไมนี่เขาก็ขึ้นเลยอย่างเงี้ยน่ะ
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าทำไมอ่ะ
12ยูโร ไม่ก่อนไม่เสียตังค์นะวันนี้แม่งเสียตังค์หมดเลย
ใช่ใช่ ถึงพี่ไปทางนู้นก่อนหลบไปทางนู้นก่อนเดี๋ยวคน พอดีนะเมื่อก่อนไม่มีเลย
Dankeschön.
ตั้งแต่
มาขึ้นไป Wie hoch, wie hoch, wie hoch geht's an, wie hoch? Wie viel Meter? Hat gefragt. 60 Meter.
Ja.
Treppen. Oh, muss ich abnehmen heute. 280ขั้น <laughs> เอาไปดิ280เออ ไป เนี่ย Siegessäule ชื่อที่จะขึ้นไปข้างบนนะ Siegessäule นะคะ
นี่ไงประวัติมานี่
นี่อันนี้
1948 1942 1945ตอนที่เขาเริ่มใหม่ๆเริ่มใหม่นี่ไง
อุ้ยชูลุง อ๋อเด้งไม้ชุด คือ เด้งไม้สัตว์überสงคราม เด้งไม้ชุด
อุ้ยสร้างมานานแล้วเนาะตั้งแต่สมัยนู้นเป็นแบบ
ใช่อันนี้เปลี่ยนสมัยเหมือนกันนี่45นะสงคราม เขาเรียกว่า Frau Victoria Soldatenfrau
ยังไงประเทศอยู่
อันนี้จำลองนี่จำลอง
สงคราม สำรอง
ไปขึ้นไป
ไปขึ้นไป
280ขั้นนะน้อง
จ้ะ
อันนี้อู้สวย
แล้วก็นี่ประตู
วรินดง
ตรงนี้
อัน นี้จำลอง
รอ
สมัยนู้นสงครามไหมคะที่ตัวเมือง เขาที่สงครามไงคะ พื้นฟูดีนะ นี่ดี
มานี่สำรอง
ว้าวไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเนี่ย อันนี้
ตรงอะไรตรงนั้นน่ะเขาเรียกอะไรวะ
ว่าจะสู้มันนี่ภาษากรีกอะไม่รู้เขาจะอะไร Löwenhügel พี่อ่านไปก่อนถ่ายก่อนแล้วค่อยไปแปลถ่ายไปก่อนใช่ใช่ภาษาเนี่ยภาษากรีก
นี่เห็นไหมล่ะ
โอ้นี่สวยมากนี่ที่ไหนนี่ไม่เคยเห็นเลย
สวยมาก
อ๋อ Die Freihalle in Donau in der Donau ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ถ่ายก็ได้เดี๋ยวค่อยไปแปลให้ถ่ายเนี่ยสวยสวยมากเลย นี่เขาไม่ได้มานานแล้วนะหลายปีแล้วเมื่อก่อนแฮมันเด้งมัน เออแฮมันเด้งมันมาไม่ใช่ที่นี่นะไม่ใช่ที่เบอร์ลิน
เยอรมันนี
แฮมันไปเดดโมนมันไม่ใช่ที่นี่นะ
แล้วก็นี่อีกดูดิ
ไม่เคยมีแถวนี้ไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย
เยอะเลย มันบางทีมันออกอยู่ต่างจังหวัดมั่งอะไรมั่งอะนะ
เนี่ยเพิ่งขึ้นเพิ่งทำใหม่เมื่อก่อนไม่มีนะ
ก่อนอยู่ออกต่างจังหวัด
นี่ที่ไลป์ซิกเนี่ยบ้างที่มาไลป์ซิกเนี่ยมันจะเห็นนะพี่ถ่ายด้วยถ่ายด้วยเพราะว่าเราต้องไปแปลด้วยไงไม่ได้เบอร์ลินที่นี่ที่เดียวนะ
รัสเซียใช่
เนี่ย
เห็นไหม
สวยไหม
เต็มเลยตรงนี้แหละหลวงพี่ผ่าน
ไม่ได้มานานละเลย ทำใหม่เยอะเลย
เนี่ยตรงนี้ นี่โบสถ์เอียงเหมือนอิตาลีเลยเนาะเหมือนภาพจำลอง
ดูสิ เบอร์ลินเอาแพคามอนตรงนี้ที่เราเห็นกันพี่ที่ซ่อมตอนนั้นอะที่สงครามตอนที่เราเห็นตรงนั้นอะพี่ถ่ายไปด้วยถ่ายด้วย ขมอนไปกินตรงนั้นอะ
เหมือนโรม
เนี่ยตรงนี้ด้วยถ่ายสวยสวยมาก
เหมือนโรมัน โรมอิตาลียังไงโบสถ์เอียงเสาเอียง
พี่ด้วยถ่ายนี่ด้วยเดี๋ยวค่อยเอาไป โทมดิปารีส
นี่ไง
สวยมากไม่ได้มานานละ ไม่ได้ ใช่ที่เขานี่กันนะเนาะ สวยมาก
อันนี้ไง สวยอ่ะ
สวยมาก
นี่เหมือน
อันนี้ที่ปารีส
เหมือนอันนี้เหมือนอเมริกา
คาเทราลาโนลปารีสสวยดีเนาะเนี่ย
อะไรนะ นี่ประตู
อันนี้ปารีสใช่
นี่ไงหอนาฬิกาปารีส
ไม่ยงพี่ข้างหลังสวยดีนี่ เขาเรียกอะไรนะ โอเบนจามินที่ลอนดอน สำรองไง
ปารีส
เมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้นะเนี่ยคือทำไม
ก็ทำใหม่นี่ไง
นี่เมื่อก่อนไม่เห็น เมื่อก่อนขึ้นไปข้างบนเลยนะ
โอ้โห
ว้าวสวยมากรัสเซีย
เป็นปูตินรัสเซีย
นี่มอสโก
มอสโกอันนี้อเมริกา
ข้างหน้าสวยดี นิวยอร์ก อันนี้นี่ วัน
ขึ้นนะคะตอนนี้ขึ้นไปนะคะ
นี้เราจะไปขึ้นสีกระสอบเลยนะคะ
จ้า
280 ขั้นนะคะ
เมื่อยเลย เมื่อยเลย
200 กว่าเมตรอะลืมแล้ว280อะ
นี่ไง
ขั้น
โอ้ตายแล้ว
ตอนแรกนึกว่ามันจะแคบ
นี่ไงแคบแน่นอน
ข้างบนจะแคบอีกตอนนี้มันกว้างหน่อย
อันนี้มันกว้างอยู่ ข้างบนจะแคบอยู่
พี่ไหวไหมคะ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย อีกหลายขั้นนะ
เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เพิ่งเริ่มต้นนะคะ
แห้งตอนนี้แห้งแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
ได้ยังข้างบนอยู่เดี๋ยวเข้าไป
พักได้พี่พักได้พักได้พักได้
อันนี้ก่อน
เราพักก่อน เราพักก่อน
โอ้ย
แค่นี้ก็คือแค่นี้หอบจะแห้งแล้วเนี่ย อุ้ยสวยมากเลยพี่ดูบรรยากาศเลย
พี่ถ่ายโอ้ฝั่งนู้น
ถ่ายรอบเลยก็ได้
นี่ไงที่เราไปแล้วฝั่งนู้นตรงนู้นที่เราไปนู่น ที่นี่เรามา นี่ที่เราไปอเล็กตรงนี้เดิน
ฝั่งนู้นผู้ชายฝั่งนู้นค่ะ
เดินเดินวนก่อน
แล้วเราพักก่อนพักขึ้นก่อน
เออ
นี่ก็หอยแค่แพ็กแล้วนะ
นี่ไง
นี่ไงคุณพี่คะนี่ไง
ที่เรา
ตรงอเล็ก
เออ
คันนี้ก็แหกแล้วเนี่ย
ฝั่งไหนวันนั้นเราอยู่ประตูชัยเรามองมา
นี่ไง
ผู้ชายนี่ค่ะฝั่งนู้นไง
ฝั่งนี้ไง
คือฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งตะวัน
ตรงเรา
เบอร์ลินฝั่งนู้นตะวันออกไงคะ คอมมิวนิสต์ไง
ไงที่เราไอ้นั่นไง
ตรงประตูชัย ฝั่งนู้นน่ะเป็นฝั่งตะวันออก
โอ้
ออสฝั่งนี้เบอร์ลินเก็บเบอร์ลิน
ใช่ มาแค่นี้เหนื่อยแล้วหาวเลยอ่ะ
ยังไม่ถึงไหนเนี่ยยังเพิ่งได้เข้าอีกขั้นนี้เนี่ย
เออ ใช่เนี่ยเห็นไหมวนไปเห็นไหมเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก็นี่เออสวยเลยเนาะ
เราพักก่อนไง
นอนสักตื่นก่อนนะ
ก็ว่างั้นนะหลวงพี่
หลวงพี่ง่วงใช่ไหม
เออ
อันนี้ยังไม่กี่ชั้นนี้เนี่ย
นอนสักตื่น
เป็นถนนทุกแยกเลยเนาะถนนอะเขา
ใช่
ใช่
จัดดีมากเลยอะ
เนี่ย ทุกแยกเลยนะเห็นไหม
ใช่ใช่ถนนแบบ
อันนี้บอสอะไรนะ บอสเอ บีไม่ใช่เหรอ
ไหน
BON ใช่ไหม
อ๋อ
โรสหรือว่าบอส ตัว L หรือตัว B
ตัวแอร์นะออน
อ่า
ชื่อมาชื่อออนนะ
ลอน
ใช่ไหมที่เป็นพวกฟิกัวน่ะนะพวกรัสเซียนะมีฟิกัวรัสเซียนั่น
ลอน ใช่ ใช่พวกรัสเซียไงก็ที่พวก
อันนี้เขาทหารรัสเซียนั่นแหละอ่านไม่ออก
ใช่ พวกทหารรัสเซียไง
ต้องปิดไหมต้องปิดไหมไม่ได้ปิดหรอกเดี๋ยวให้เราต่อเอง
ไม่ปิดอ่ะ มองไม่เห็นไงปิดไปก่อน
ไปขึ้นไปต่อขึ้นต่ออันนี้พักเดินระหว่างทาง
ไป ทำงานขึ้นไปต่อ
ของมัน280ขั้นนะคะ ลองทานดูกัน
ก็ทางเดียวอันเดียวอันเดียวกัน
ลองทานดูกัน หัดเดินช้าๆไม่เป็นไรช้าๆ ค่อยๆโอเคโอเค
Ich bin 71, ich muss warten 6 Jahre. Oh ja.
เขาบอก150กว่าขั้น
ใช่
ดีที่ไอ้นั้นไม่มาไหนตกไม่มานะ
ใช่
ดีนะที่ตัวไม่มารู้แล้วมันไม่มาเพราะอะไรเนี่ย
ไปขึ้น
พี่นั่งพักก่อนนะพี่นั่งก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรขึ้น
มันหนีตั้งร้อยกว่านะ
ไปอีก
คุ้ม พี่พักได้ดู
พักได้หรือ
วีหลังกันเนาะ พี่นั่งพักได้อยู่เฟียบอยู่
เดี๋ยว
ขึ้นได้แล้ว
ดมยาดมเลยนะ
Wir haben geschafft.
ไม่ไหวอะ
Wir haben geschafft. คือเราอยู่ข้างบน Siegessäule เลยนะคะ
ใช่
280บันไดขั้นบันไดนะคะขาขึ้น อันนี้เป็นวิว เมืองเบอร์ลินนะคะ
ไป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 เดินรอบแล้วก็ลงเลย
ค่ะ เดินรอบแล้วก็ลง
รอบแล้วค่อยลง
เออแดดดี โอเคไหมอาซุกิ วิดีโอด้วยยามก็ชอบเย่280ขั้น ไม่ขึ้นมาแล้วนะ
เราปิดวิดีโอแล้ว
หนูไม่ขึ้นแล้วนะ แล้วไม่มาขึ้นข้างบนแล้ว เห็นแล้วนะ หนูไม่ได้มานานแล้วนะ มันเปลี่ยน พักก่อน โอเคค่อยๆเดิน Wir haben geschafft, super. Wir haben geschafft 280 ขั้นนะคะ Wir haben geschafft. ตอนนี้จะลงบันได
ยาดมใส่ได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้
ยาดมยัดไปแล้ว
ตอนนี้จะกำลังเดินทางลง
มาขึ้นอีตอนแก่เนี่ยนะ
นี่
ตอนสาวๆเนี่ยไม่ยอมมาขึ้นกัน
ก็ยังชัดก็ยังขึ้นถึงสุดสายอ่ะ
ตอนนั้นฟรีด้วยไม่เสียเงินด้วย ตอนนี้เสียเงินแล้วค่ะ
ก็ตอนนั้นฟรีอ่ะจริงๆไม่
ตอนนั้นฟรีไม่อยากขึ้นนะฮะพอเสียเงินนี่ชอบขึ้นจังจัง
บำรุงของเขาเนาะ
เออเนาะ
เออเขาบำรุง ประเทศเขาเนาะ พักนั่งพักไหมถ่ายรูปกัน
ไม่เอาไม่เป็นไร ลงมาแล้วค่ะตอนนี้โอ้ยพาโดนเลยค่ะขอ ขอลงค่ะ อยู่นี่ค่ะไม่ไหวแล้ว
เรามาเดินบน Siegessäule นะคะ
เออ
สวย
ไม่ไหวแล้ว
เขาเรียกทางวงแหวนนะคะ
ทางวงแหวน ตอนนี้เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยน่ะไม่ไหวแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยเนี่ย
ดูแลตุ๊กทำไมมาทำไมมันขึ้นมาด้วยมันรู้ตัวมัน
ก็ได้อีตุ๊กขึ้นมาขาสั่นที่นี่ขนาดพี่ยัง
<laughs> มันคงไม่ขึ้นแน่มันคงไม่ขึ้นไปด้วยหรอก
พี่ยังขาสั่นแล้วเนี่ย ขาสั่นแล้วเนี่ย ไปนั่งพักก่อน นั่งพักดื่มน้ำก่อน
เออใช่
นั่งพักดื่มน้ำก่อน จะดูไหมเนี่ยจะดูอะไรอีกไหมเนี่ยอุ้ย
ทำไม แอบนี้ทำไม
เอาบินมาทำไมล่ะจ๊ะ ไปเถอะนางฟ้า เรียบร้อย
เดี๋ยวไม่มาแล้วเข็ดแล้วเข็ดหมดเข็ด
ชอบแบบนี้
ชมไทยดิ
เออ
คนขายยังบอกหลวงพี่เดินไหวเพราะเป็นเหมือนแบบบ้านเรานั่นแหละ
เออเออเออ
เฮ้ย เสร็จแล้ว
1 2 3 1 2 3โอ้โหสวยมากเลย เออ 1 2 3 1 2 3